สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีชาวคอหนังทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมจะมา reaction ตัวอย่างหนัง Sonic the Hedgehog สอง ครับ ภาคที่ สอง แล้วนะครับ โอ้โห แป๊บๆมานะ ไม่ต้องรอหลายปีเนาะ ก็ตัวอย่างนี้นะครับมีความยาว สอง นาที สิบเอ็ด นาทีนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าภาคที่ สอง เนี่ยจะน่าสนใจแล้วก็น่าดูกว่าภาคแรกไหมอะไรยังไงนะครับ จะมีตัวละครตัวใหม่โผล่ขึ้นมาไหมนะจำกันได้ไหมจากตอนจบของภาคหนึ่งเนี่ยมันจะมีตัวละครอย่างเทลเนาะโผล่มานะฮะ เจ้าหมาจิ้งจอกสีเหลืองนะ เออที่เป็นเพื่อนของโซนิกนะฮะ ในภาคนี้เขาจะมาเป็นเพื่อนแล้วก็มาทำความรู้จักกับโซนิกอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวลองดูตัวอย่างกันก่อนแล้วกันค่อยคุยกันหลังตัวอย่างนะครับ ไปหนึ่งสองสามอ้าวกดไม่ติดหนึ่งสองสามกริ๊ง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 เซกา
Quick stretch, little snack, and here we go.
โอ
Sonic, I love that you want to help make a difference.
้
Mind if I drive?
โซนิกเป็นฮีโร่แล้วเหรอ
Be reckless.
Don't worry, nobody's gonna get hurt.
นี่จับโจร ปล้นเหรอเนี่ย
Yeah, you Batman.
Blue Justice, trade bartending.
You're still just a kid.
<laughs> เลียนแบบแบทแมน
Trust me, there will come a moment when your powers will be needed. You don't choose that moment.
เฮ้ย ใครมา
That moment chooses you.
I just got goosebumps. Wait a second, did you steal that from Oprah?
พระเอกก็คนเดิมนะ
He's back!
ด็อกเตอร์ไข่กลับมาแล้ว
Papa's got a brand new stash.
จิมแคร์รี
Since I've been gone, I've discovered the source of ultimate power.
โอ้
That sounds big. Been on my vision board for years.
มีพลังใหม่ด้วย เฮ้ย จิมแคร์รีเหมือนผอมลงเนาะ นี่ไงเท ล
But not too late.
I'm sorry, who are you?
Name's Tails.
Okay, this is what we're gonna do. Step one, light taunting. Step two, I have no idea.
น่ารักอ่ะ โอ้โห
That wasn't too bad.
ขับเครื่องบิน
<laughs> Today's forecast calls for a one hundred percent chance of adventure.
ศัตรูก็ยังเป็นด็อกเตอร์ไข่เหมือนเดิม คู่ปรับคู่อาฆาตของเขา
Return to sender.
เฮ้ย
Face it, you're never going to get my power.
เฮ้ย ไอ้นี่ มีด้วยเหรอ
Do I look like I need your power?
ไอ้ตัวสีแดงนี่ชื่ออะไรวะ ลืมแล้ว
Are my manners. Sonic, meet Knuckles.
อ๋อ นัคเคิล เออ นี่ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ หลายๆคนชื่นชอบในโลกของโซนิกนะเนี่ยเนาะเจ้านัคเคิลเนี่ยโอ้โห peak เลย ไม่คาดคิดว่าจะมีตัวนี้เนี่ย เออไม่น่าคิดว่ามันจะมาในภาคสองเหมือนกันนะมาแล้วนะฮะก็จบแล้วนะฮะสำหรับ reaction ตัวอย่าง Sonic the Hedgehog ภาคที่สองนะครับผมอ่าก็โอ้โหตัวอย่างนี้เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาที่ ดูแล้วเนี่ยก็น่าจะสนุกไม่น้อยนะน่าจะสนุกไม่ได้แตกต่างอะไรจากภาคแรกมากนักนะฮะดูจากสีสันแล้วนะครับชอบกันไหมตัวอย่างเนี้ยอ่ะดูแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่า ก็ชอบนะผมว่ามันน่าจะสนุกเท่าๆภาคแรกนั่นแหละด้วยความที่ภาคแรกเราก็รู้แล้วว่ามันสนุกนะอืมแล้วแบบเรื่องปัญหาซีจง ซี จี ของเจ้าโซนิกมันก็หายไปนะเขาก็ปรับมาให้แบบว่ามันเป็นตัวนี้แล้วอะเนาะเนื้อเรื่องเหรอเนื้อเรื่องเนี่ยดูก็ยังดูไม่ค่อยออกเหมือนกันนะแต่ตัวร้ายเนี่ยก็ยังคงเป็นตัวเดิมนะอย่างด็อกเตอร์อีโวโรบอนิกนะฮะที่ในภาคแรกเนี่ยจำกันได้ไหมว่าเอ้ยรู้สึกว่ามันจะไปติดอยู่ดาวดวงอื่นแล้วนะแล้วมันกลับบ้านกลับโลกไม่ได้ใช่ไหมในภาคนี้เนี่ยมันกลับมาโลกแล้วนะครับแต่ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันกลับมาได้ยังไงนะฮะเดี๋ยวต้องไปดูในหนังนั่นแหละมันจะกลับมายังไงอะไรยังไงนะครับซึ่งความน่าสนใจในตัวอย่างนี้เนี่ยเราจะได้เห็นว่าเขาเหมือนมีแหล่งพลังงานบางอย่างกลับมาด้วยนะฮะก็คือเจ้าเพชรสีเขียวนะฮะซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นพลังงานอะไรยังไงนะฮะคงจะต้องไปรอดูในหนังนะครับเขาจะเอามาต่อกรกับพวกโซนิกมายึดครองโลกอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับสำหรับเจ้าเพชรนี้แล้วความน่าสนใจอื่นอีกเนี่ยก็คือเจ้าตัวละครอย่างนักเคิลนี่แหละครับที่ใส่เข้ามานะครับเฮ้ยผมรู้สึกเซอร์ไพรส์นะเพราะผมไม่ได้ติดตามข่าวมาก่อนเลยนะครับว่าจะมีตัวละครแบบว่าในโลกของโซนิกเนี่ยนอกจากเทลที่แบบว่าเราเห็นตั้งแต่ตอนจบในภาคแรกแล้วมาอีกก็คือนัคเคิลนี่แหละโหรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์เลยนะฮะนัคเคิลเนี่ยเราก็รู้สึกว่าจะเป็นถ้าจำไม่ผิดตอนเด็กเคยดูมันเป็นตัวร้ายแต่ไม่ได้ถึงกับเป็นตัวร้ายมากนะใช่ไหมมันน่าจะแบบร้ายในช่วงแรกอะดูแล้วเนี่ย เหมือนด็อกเตอร์อีโวโรบนิกเนี่ยจะเอามาสู้กับโซนิกนะฮะเอามาเป็นคู่ปรับก่อนแต่ตอนหลังมันน่าจะเป็นตัวดีป่ะถ้าที่จำไม่ผิดนะฮะนัคเคิลอ่ะเออได้เห็นสองตัวละครมาใหม่แล้วนะฮะก็ขนลุกขนพองไม่น้อยนะอ่าสำหรับ ภาคนี้นะฮะก็ยังน่าดูเหมือนเดิมนะดูทรงเรื่องอะไรแล้วต่างๆก็น่าจะสนุกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็น่าจะเซอร์ไพรส์กับตัวละครใหม่ๆนะฮะส่วนความน่าสนใจอื่นๆนะฮะพระเอกเนี่ยก็ยังเป็นคนเดิมนะฮะเจมส์มาสเดนนะฮะรับบทเป็นทอมวาชอสกี้นะครับแล้วคนที่พากย์นัคเคิลเนี่ยผมไปดูประวัติก็คือไอดริสเอลบานะฮะมาพากย์เสียงนัคเคิลนะ แล้วจะมีตัวอื่นอีกไหมเนี่ยอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้ไม่ได้ตามข่าวแต่ที่แรกเนี่ยเราเห็นเทลกับนัคเคิลแล้วนะฮะหนังฉายบ้านเราเจ็ดเมษายนปีหน้าครับผมอ่าอีกประมาณ สามเดือนกว่าๆนะครับยังไงก็รอดูคงจะมีอีกตัวอย่างหนึ่งนะผมเชื่อว่าตัวอย่างนี้มาเดี๋ยวก็มีตัวอย่างสองแน่ครับถ้าให้คะแนนตัวอย่างนี้นะผมให้ไปสัก ให้ไปสักสามคะแนนเต็มห้าแล้วกัน อาจจะดูแล้วยังไม่หวือหวาสักเท่าไหร่นะครับทรงเรื่องนะ มันก็ดูคล้ายภาคแรกนะ เออ แต่ก็น่าดูนะ ยังไงก็ต้องดูแหละ ดูภาคแรกมาแล้ว แล้วภาคแรกมันสนุกเกินคาดด้วยฮะ ก็จบแล้วนะสำหรับ reaction ตัวอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆล่ะ รู้สึกกันยังไง ชอบกันไหมให้กี่คะแนน ลองคอมเมนต์กันเข้ามาคุยกันหน่อยนะครับ แล้วคาดหวังอะไรกับตัวเรื่องนี้มั่ง ก็คุยกันเข้ามาครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนวันหน้าเจอกันใหม่กับ reaction ตัวอย่างน่าสนใจนะ ไปก่อนครับ